ลุงคะ ปกติแล้วอ่ะ เราเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย เราจะมีหนูกวนไหมคะ
ก็ไม่มี
ไม่มี
มีแต่ปีนี้ไม่มีเลย
อ๋อ ปีนี้ไม่มีเลย
คราวนี้ไม่มีเลยจะหากินยังไม่ได้เนี่ย
ปกติที่ยังไม่ได้ใช้กิ่งทองใบหยกอะค่ะลุง
ครับเยอะเยอะ
เยอะ
เยอะ
ได้เยอะไหม
เยอะเขาก็ได้เยอะนะมีคนมาทุบมาตีกันเยอะ
ปี อ๋อ
แต่ปีนี้ไม่ปีนี้ไม่มีเลย
ปีนี้ไม่มีใครเหรอคะ
จะหากินยังไม่ค่อยได้เลยมันไม่ค่อยมีหนูเรื่องไงมันไม่ค่อยมีมากวนเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่มากวนเลย
ครับ
มีสักตัวไหมคะเนี่ย
มันไอ้มีมีมั่งแต่มันไม่กวน
อ่า อ๋อ ไม่ควรเลย
มันก็ใส่หัวขนาอยู่ไง
อืม
มันมันไม่กวน
อันนี้คือรอบที่สามของนาปลังใช่ไหมคะ
ครับครับรอบที่สาม ธรรมดาแล้วรอบที่สามไม่ค่อยได้กันหรอกข้าว สามไม่ค่อยได้กันเขาถึงไม่ค่อยได้ทำกันไง ไอ้ที่ไอ้ที่เขาปั่นปั่นไปเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะ
ค่ะ
นี่ผมทำตรงเนี้ย
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำกัน
ค่ะ
เขา เขากลัวหนู
อ๋อกลัวหนู
กลัวน้ำแรงมั่งอะไรมั่งกลัวไม่ค่อยได้ข้าวมั่งอย่างเงี้ย นี่ก็มีผมอะทำ ทำไม่กี่เจ้า ทำไม่กี่เจ้า
แล้วแล้วทำไมลุงถึงคิดว่า เอ๊ะ รอบเนี้ยถึงตัดสินใจทำคะ ทั้งที่ชาวบ้านเขาก็ไม่ทำกัน
ก็ ก็ผมเห็นว่าเออน้ำมันพอได้แล้วเรามีบ่อก็ทำแล้วทีนี้ก็พอดีมารู้จักกับ
อืม
เนี่ยได้ใช้ปุ๋ยนี่
อ๋อ ใช้ใบหยก
ก็เลยอ้าวกลับมาใช้ใบหยกก็เออลองลองทำดู
กิ่งทอง อืม
รู้สึกว่าเออก็ดีนะ
ค่ะ
กับมันลงทุนน้อยหน่อย นะแล้ว มันยังไงแล้วไอ้ มันถ้าเราใช้เคมีเนี่ยเราลงทุนเยอะแล้วยิ่งแรงๆอย่างนี้นะยิ่งหน้านี้ด้วยนะทั้งปุ๋ยทั้งยาเคมีอะไรทั้งนั้นละ
อืม ค่ะ
มันต้องใช้เยอะ
ค่ะ
ทีนี้รู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
โดยปกติแล้วรอบที่สามของนาปรังเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าผลผลิตของเราอ่ะ
ครับ ครับ มันต้องน้อยอ่ะหาตังค์มันต้องน้อย
มันไม่ได้ มันได้มันได้น้อยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแต่
เพราะว่ามันไม่ได้ผลไง
มันไม่ได้ผล
ครับมันแรงตลอดมันไม่ได้ผลเลยอ่ะ
แต่มองดูฤดูกาลเนี้ยที่ใช้กิ่งทองใบหยกเป็นไงไหมคะลุง
รู้สึกว่าดีนะครับดีดีดีที่ที่ที่เขาใช้เคมีกันเขาเกี่ยวมาของไม่ค่อยได้ข้าวกัน
อืม
มันจะเป็นรีบเยอะ แล้วเป็นฟางเยอะต้นข้าวมันงามจริงแต่มันรวงไม่ค่อยดี
อืม
น้ำหนักไม่ค่อยดี
อืม
พอใช้กิ่งทองแล้วมัน ใบมันจะน้อยอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันจะชูรวงขึ้นมา ใบมันสั้น แต่ถึงก็ต้นเล็กก็จริงแต่เขาออก
อืม
ออกแทบทุกต้น
คิดไหมคะว่า โอ้โห โดนหลอกปะเนี่ยใช้
ใหม่ๆก็โดนใหม่ๆคิดคิดคิดมากๆเลย
คิดมากเลย
ก็เห็นต้นมันเล็กๆอุ้ยอะไรมาขายว้าว
เออ
นึกในใจนะก็คุยกันสองคนกับแฟนว่า
ค่ะ
มันจะดีหรือเปล่าจะโดนหลอกหรือเปล่าวะว่างี้เราไม่เคยใช้เคมีเลยก็เนี่ยห้าหกสิบ ห้าสิบไร่ผมใช้เคมีไปไม่ถึงยี่สิบลูกอ่ะ
ค่ะ
ใช้แต่มันสูตรสามสิบมันหาสี่สิบหกไม่ได้ไง
ค่ะ
ก็มาผสมแต่แปลงนี้ที่ผมเกี่ยวนี่ไม่ได้ใช้เลย
อืม
ทีแรกไม่ได้ใส่เลยมาใส่ตอนหลังแค่หน่อยเดียวเอง
แล้วแล้วตอนนี้นะคะคิดว่าเป็นไงคะกิ่งทองใบหยก
ดีครับถูกใจผมเข็นมาไว้ที่บ้านอีกแล้วนะ
เออ อ๋อ
ผมไปบรรทุกมาไว้อีกแล้ว
อ๋อดีเลยค่ะลุงก็คือแรกๆใช้เนี่ยคิดว่าถูกหลอกแน่นอน
ครับ ถูกหลอกแน่นอน
เป็นยังไงคะถึงคิดว่าถูกหลอก
ก็ผม ก็ผมเคยโดนหลอกมาหลายคนแล้วอะ
อืม
เคยโดนหลอกมาหลายเจ้าแล้วไง
ค่ะ
ครับหลายบริษัทแล้ว
อืม
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีผมก็ลองใช้มาหมด แล้วมัน ดูแล้วมันมันมันไม่ได้อ่ะ
อืม
พอมามาใช้นี่รู้สึกว่ามัน ยาเคมีเราก็ใช้น้อย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทุนเราก็ลงน้อย
อืม
แล้วปุ๋ยเราก็ใช้น้อยก็ใช้แค่ของเขาเดียวแต่เดี๋ยวนี้น้ำหนักเยอะ
ค่ะ
น้ำหนักมันเยอะ
อืม
มันใช้ลูกน้อยๆแม้มันแค่ยี่ ยี่ห้าโลไง
ตอนนี้เป็นไงคะประทับใจไหม
รู้สึกว่า
สิ่งที่ได้กลับมาสิ่งที่เราคิดว่าโดนหลอกไม่ได้ข้าวแน่ๆสิ่งที่ได้คือ
คือได้ได้ได้
ได้แน่นอน
ครับ
ประทับใจมาก
ครับ
นะคะก็ขอบคุณลุงมากนะคะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ
ครับผม ครับ
ประสบความในใจว่าใช้ใบหยกไม่ได้แน่แต่ แต่ได้แน่นอน
ครับได้แน่นอน
คือ ค่ะขอบคุณค่ะลุง